ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้เราก็เดินจากบ่อน้ำนะครับ ก็จะลงจากเขาแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นถังเก็บน้ำเหมือนกันนะครับ ถังเก็บน้ำ น้ำไหลขนาดนี้แหละนะครับ ไหลไปเรื่อยๆ คงจะเต็มนะครับ คงจะเต็มถัง ไหลทั้งวันทั้งคืนมันก็คงจะเต็ม อันนี้ก็ไหลขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไหลขนาดนี้ ตัวนี้ความชันนะครับของลง ตอนลงนี่ก็ประมาณ 80 องศานะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ตอนลง ระมัดระวัง มันจะลื่น นี่นะครับก็จะเป็นถังน้ำนะครับ ความขาดแคลนเรื่องน้ำนี่ก็สำคัญนะครับ หน้านี้ก็คงจะไม่ขาดแคลน เพราะว่าฝนกำลังจะตกนะครับ ตกมาแล้วเมื่อคืนนี้ ทั้งลมทั้งฝน ตัวนี้ฟ้าก็ครามอยู่นะครับ ไม่รู้จะลงมาตอนไหน ต้องอาศัย ต้องอาศัยต้นไผ่นะครับ เวลาลง จับดึงไว้นะครับ ถ้างั้นก็จะไหลลงเลยนะครับ เราก็จะตึงสายลงไปด้วยนะครับ ครับ เราก็จะตามสายยางลงไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ฟ้ากำลังคำรามนะครับ ฝนตกมาทางบ้านกกตูม มืดฟ้ามัวดินมาเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่บนเขานะครับ ยังไม่ลงจากเขา ตกอะไรนะครับ ฝนไม่รู้จะไปหลบถ้ำไหนนะครับตอนนี้ ลงมาแล้วนะครับ 1 เมตร เราก็เดินอีก เหลืออีก 1 กิโลนะครับ จะถึงบ้าน ตอนนี้ก็ตัดต่อสายยาง น้ำไหลเรียบร้อยนะครับ ก็จะพยายามกลับก่อนฝนตกนะครับ ก่อนจะติดแหง็กอยู่บนเขานะครับ ตอนนี้ก็ต่อน้ำนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ใช้การได้นะครับ ไม่ต้องขึ้นมาอีกนะครับ เว้นแต่น้ำไม่ไหลนะครับ เราจะขึ้นมาดู เหตุที่ขึ้นมาดู หนึ่ง สายยางหลุดนะครับ นี่สายยางที่ห้อยตรงเตงอยู่นี่หลุด เราก็จะขึ้นมาเสียบใส่นะครับ ต้นไม้หักทับสายส่งน้ำนะครับ เราก็มารื้อออกนะครับ ต่อเข้าใหม่นะครับ ก็เป็นแบบนี้ประจำนะครับ ดูแลเอง ตอนนี้ฝนฟ้ากำลังร้องคำรามไล่หลังมาเรื่อยๆ นะครับ ตัวนี้หลุดไหมเนาะ คงจะไม่หลุดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คงจะไม่หลุด ตัวนี้ก็ไม่หลุด ตอนนี้เราก็เดินลงมาจากปากถ้ำนะครับ เรียบร้อย สายขนาดที่เรามองเห็นอยู่นี่ก็ 25 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะมีสองม้วนนะครับ 25 เพราะว่าซื้อมาสองม้วน แต่ว่าราคามันแพง ก็เลยเปลี่ยนเป็น 20 มิลลิเมตรนะครับ 20 มิลลิเมตรขนาดนี้นะครับ ขนาดนี้ นี่ 20 มิลลิเมตร อันนี้ 25 มิลลิเมตรนะครับ เอาละครับ ฟ้าร้องครึมคำนะครับ เราก็จะปิดโทรศัพท์ ก็ลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ